สาวๆเนาะจ้าสาวๆคิดแนวใดสิมีอัน แฟนฝรั่งนี่เนาะ คิดยังไงที่จะเดินสายนี้น่ะ อันนี้มาเล่าสู่กันฟังเนาะจ้ะ แบบว่า อยากถีบตัวเองออกจากความจนบ่คือว่าเฮาอยาก หยังนะเฮาต้องมีจุดหมายของเฮาเนาะคือว่าเฮาอยากเป็นไฮโซอยากเป็นคุณนายบ่หรือแนวใดพี่น้องอ่ะ แล้วมื้อนี้สิมาเว้าให้ฟังเรื่องมุมมืดเนาะจ้ะเนาะ กะอีกมุมหนึ่งที่สาวๆบางคนที่ยังไม่เคยสัมผัส ยังไม่เคย ได้ยิน คือว่าเพิ่นยังบ่ได้เดินเส้นทางนี้เพิ่นสิบ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะ เจอกันอีกแล้ว <laughs> ข่อยบ่ได้อืดเด้อพี่น้องข่อยหนาว <laughs> ว่าเจ้าของบ่อืดได้จังใดเนาะอ้วนก็อ้วนโอ้ยเอานางยืดแน่จนสิเครื่องโตแล้วนี่ หลังพิงเก้าอี้แน่เนาะถ้าเจ้า เอา สิมาเล่าอีกด้านหนึงเนาะจ้าเนาะ สาวสายฝอเนาะจ้า แต่กะก่อนสิเล่าก็แสดงความยินดีกับเอื้อยเพิ่นก่อนจ้า มีพี่คนหนึ่ง อัน เพิ่นแชทในเว็บไซต์หาคู่นี่แหละแต่ว่าตอนนี้นั่น คือ เพิ่นโชคดีแล้วพี่น้อง อันแฟนเพิ่นกะคนฝรั่งเศสนี่แหละเพิ่นกะไปกักตัวแล้วจ้าไป ไทยแล้วแล้วก็กักตัวแล้วตอนนี้นะกักตัวได้ประมาณ 4-5 วันแล้ว กะดีใจน้ำเอื้อยเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเพิ่นกะ แชทในเว็บไซต์หาคู่นี่แหละจ้าพี่น้องอันนี้เล่าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะสาวๆสาย ฝรั่งที่สิเดินไม่เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ สาวๆหลายคนนี่ที่เพิ่นยังบ่ได้เดินสายฝรั่งนี่เพิ่นสิบ่ฮู้นะ ไม่รู้เป็นบางเรื่องหรือว่ารู้เป็นบางเรื่องเนาะจ้ะเนาะหรือว่าอาจที่ข่อยสิเว้ามื้อนี้ถ้าเจ้าสิรู้แล้วเนาะจ้ะเนาะ สิสาย สิจะเป็น ต่างชาติผู้ชายต่างชาติหรือว่าผู้ไทย มันก็สิมีทั้งดีหรือบ่ดีเด้อจ้ะพี่น้องสิออกโตไว้ก่อนมันก็แล้วแต่ว่าดวงไผสิโดนแนวใดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอัน ในลักษณะสิเว้ามื้อนี้น่ะอยากเว้าเรื่องอันมุมมืด มุมมืดคือมุมที่สาวๆหลายคนไม่อยากเจอ ที่มีแฟนฝรั่งแล้วน่ะไม่อยากเจอ แล้วก็ที่แบบว่าสาวที่แบบว่ามา เป็นวีซ่าติดตามสามีมาแล้วน่ะ บางคนน่ะ ก็โดนในสิ่งที่เราไม่รู้เนาะสิ่งที่เราไม่คาดคิดนะเพราะว่าส่วนมากสาวไทยเราเนี่ยจะวาดฝันว่า มี แฟนฝรั่งต้องมีบ้านหลังใหญ่ๆต้องมีรถต้องรวยต้อง ใช้กระเป๋ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เนาะอันนี้การนั่นก็มีมันก็เป็นอัน ดวงวาสนาของเพิ่นก็สิมีเนาะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือเวลามาแล้วอ่ะสาวไทยบางคนน่ะ บางคนมาถึงแล้วพี่น้อง ฝรั่ง ให้โปรแค่3 เดือน ก็คือแฟนน่ะ ให้โปรแค่3 เดือน พอเบิด3 เดือนแล้ว2 เดือนแล้วมันเบื่อมันก็ถิ่มพี่น้อง มีจ้า มี อย่าเถียงว่าไม่มีนะมีพี่น้อง บางคนมันไล่ออกจากบ้านแล้วนี่มันบ่พอใจหน่อยนึงมันก็ไล่ออกจากบ้านเดี๋ยว มีพี่น้อง มีบางคน แบบว่าเราเพิ่งมาอยู่เนาะเรายังไม่ได้การ์ดได้อะไร เราก็ไม่รู้จะทำไงใช่ไหมบางคนนะไม่มีแม้แต่ค่าเครื่องบินจะกลับเมืองไทยนะ มีพี่น้อง บางคนบัตรเบิดอะไรเนี่ย แฟนน่ะ ที่จริงน่ะ ถ้าเป็นฝรั่งเศสนะ ประเทศอื่นคนก็มู่ถ้าเป็นฝรั่งเศสมาเนี่ยเพิ่นต้องยื่นเอกสาร เพื่อสิเรียนเพื่อสิขอบัตรพำนักอหย่างเพราะว่าเขาเป็นวีซ่าปีเป็นวีซ่าติดตามสามีเนาะสามีก็สิให้เฮ็ดให้เบิดจ้ะบางคนฝรั่งบางคนเพิ่นบ่เฮ็ดเด้พี่น้อง บัดนี้ บางคนสาวไทยบางคนมาน่ะ เขาก็ใส่เฮ็ดงานบ้านนี่งกงกงกสู่ยางเฮ็ดสู่ยางอะนะโดยที่ไม่ให้เราไปไหนเลยไม่ให้เราคบเพื่อนคบอะไรเลย มันก็มีได้พี่น้อง มีอันไหนที่เราคิดว่ามันจะไม่มีนะมันมีหมด เพราะว่าจะไทยหรือเทศมันก็มีหมดทั้งดีหรือไม่ดีน่ะ เว้าสู่กันฟังเนาะบางคนน่ะ ฝรั่งเนาะเขาเห็นอยู่บ้านเขานี่ ฝรั่งเขาไป holiday นี่เขาสิสายเปย์เนาะ สายเปย์ holiday เนี่ยเต็มที่ใช้เงินเหมือนแบบเศรษฐีอาหรับเลย <laughs> จ่ายจ่ายเปย์เปย์นอนโรงแรมหรูๆฝรั่งบางคนนะเวลากลับมาไทยแล้วเราสาวไทยเราก็เห็นเฉพาะด้านนั้นใช่ไหมแต่ว่าพอกลับมา เมืองนอกอะมาประเทศเขาบางคนยังไม่มีที่ซุกหัวนอนก็มี ยังไม่มีคอนโดอยู่ไม่มีบ้านอยู่นะก็มีพี่น้อง มันมีครบพี่น้อง บานี่ เวลาเอาสาวไทยมานะบางคนนะ มาแล้วให้เขามาเฮ็ดงานเลี้ยงเขาก็มีแต่เจ้า เราต้องให้สาวให้เมียเนี่ยมาทำงานเลี้ยงเจ้าของงงงก็มีคือกันจ้ะ บางคน เมียว่าบ่ถึกใจเดี๋ยวนี้ก็ทำลายร่างกาย ทำลายร่างกายสารอันเมียก็มีพี่น้อง โดนสาวๆโดนทำร้ายร่างกายก็มี ทำลายร่างกายแล้วไล่ออกจากบ้านมีคือกันจ้ะพี่น้อง บ้านนี้บางคนนะ อยู่ด้วยกัน ตอนรักก็รักกัน แต่ตอนว่าด่าโอ้โหดูหมิ่นดูแคลนเฮาเบิดสุยาง ดูถูกเมียสารพัดนี่ก็มีพี่น้อง มีคือกันจ้ามีคือกัน บัดนี้บางคนเนาะ มาวีติดตามสามี ทำไมถึงมั่นใจที่จะมาวีติดตามสามี ช่วงที่เมียอยู่ไทยนะก็สิให้เงินเดือนฝรั่งนี่ส่วนมากเมียผู้อยู่ไทยเนี่ยเพิ่นสิได้เงินเดือนเนาะก็ส่งให้เดือนเมียนี่เดือนละ 40,000 50,000ต่ำสุด 30,000 ว่าสินะเมียเพิ่นได้นะ แต่ว่า พอมาเมืองนอกแล้วกลับตาลปัตรก็มีพี่น้อง ต้องมาเฮ็ดงานเลี้ยงเพิ่นบางคนเอาแบบเอ้าเห็นว่าโปรไฟล์แฟนดีจากเมืองไทยอ่ะแฟนมาแล้ว พักโรงแรมหรูๆใช้จ่ายกินอาหารที่แบบเลิศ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  อ่ะเฮามายิงเฮาก็มั่นใจเนาะเฮาก็เอาลูกเอามานำลูกติดน่ะบางคนมีลูกติดไทยน่ะก็เอามา น้ำเร็ว พอมาถึงแล้วมันไม่เหมือนที่เราคิดนะก็มีได้พี่น้อง บางครั้งก็ไล่ออกจากบ้านทั้งแม่ทั้งลูก พี่น้องสิเว้าสู่ฟังที่แม่หญิงไทยหลายๆคนเจอเนาะ บางคนน่ะ มีลูกเนาะ มีลูกด้วยกันแล้วอ่ะ มีลูกจากเมืองไทยอ่ะด้วยกันน่ะ ผู้ฝรั่งซุมื้อนี่เขาบ่ได้โง่เด้เขาก็หลอกให้แม่หญิงไทยนะเฮาน่ะ มาทั้งลูกทั้งมัน แม่น่ะล่ะ มาแล้วเขาก็เอาแต่ลูกไว้ก็ไล่แม่ หนีไล่แม่ออกจากเฮือนไล่แม่กลับเมืองไทยก็มีคือกันพี่น้องอันนี้เป็นมุมที่หลายๆคนไม่รู้เนาะจ้ากะสิมาเล่าสู่กันฟัง บานี้ บางคนน่ะแฟนแบบว่า เป็นอะไรล่ะเป็นโรคจิตเป็นโรคจิตก็ไป ลามปามลูกสาวก็มีพี่น้องมีครบนะก็อยากมาเล่าสู่กันฟัง ฉะนั้น คอยถึงบอกตลอดว่าการที่ สาวๆจะเดินสายฝรั่งนี่ เราต้องมีความรู้มาบ้าง เราต้องรู้จักพัฒนาตัวเองบ้าง ไม่ใช่ว่า เห็นเมียฝรั่งที่เขาอยู่เมืองไทยแล้วเขานั่งนอนกินเงินเดือนอยู่บ้านเฉยๆน่ะอันนั้นทำได้เพราะว่าเราอยู่เมืองไทย จังไดกับบ้านเฮามันบ่มีปัญหามีปัญหาหยังก็จังเฮาสิไล่ฝรั่งออกหรือฝรั่งสิไล่เฮาออกจากบ้าน <laughs> อันนั้นมันบ่ได้มีปัญหาอะไรอยู่บ้านเฮาเนาะแต่ว่าการที่กรณีบางคนสาวๆบางคนน่ะแฟนพามาอยู่เมืองนอกเด้อ้าวที่เจ้าสิเฮ็ดแนวใด มาเมืองนอกนะถึงเจ้าจะจบปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาจบดาวอังคารก็ยาดกเจ้ามาเจ้าก็ต้องมาเริ่มต้นศูนย์ใหม่คือกันสู่คู่สู่คนแหละพี่น้อง ฉะนั้นบ่ต้องเว้าดอกว่า เฮาเป็นระดับนั่นระดับนี้ไม่ถ้ามาถึงเมืองนอกมันเป็นระดับเดียวกันหมดอะไรเจ้าโย่เว้า อัน ที่สำคัญนั่นถ้าเจ้าจบหยังมาถ้าเจ้าบ่ได้ภาษา เจ้าบ่ได้ภาษาเจ้าก็ได้ไป เฮ็ดงานนั่น ร้านอาหารเป็น เฮ็ดงานนั่นโรงแรมคือเก่าแม่บ้านทำความสะอาดคือเก่าพี่น้อง ฉะนั้นมันไม่ได้ต่างกันเดิมมันสำคัญที่สุดอยากจะบอกหลายๆคนก็คือเรื่องภาษาแหละจ้ะพี่น้องภาษากะอันฮัดมาแน่นะเพราะว่า เฮาสิได้ทันเพิ่น อันเวลาเพิ่นไล่ออกจากบ้านนั้น เฮาอย่าเว้าได้ว่าโอ้ยไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะไปไหนสถานีตำรวจก็มีจ้ะพี่น้องเอาเว้าสู่กันฟังจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ